สวัสดีค่ะ มันชาวโซเชียลแคมทุกคนนะคะ ตอนนี้ปรมาก็จะมารีวิวทรงผมใหม่ปรมากัน <laughs> โอ้ยทรงผมปรมาแบบ คือแบบเมื่อวานอะไปตัดผม ครูบอกว่าผมยาวเกินไปแล้วแบบมันยาวแล้วก็ประมาณเกือบ 12 เซนนะครับผม ก็เลยไปตัด ไปตัด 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 ไปตัดอะ แล้วแบบร้านอะผสมอะไรไม่รู้ใส่หัวดิฉันเนี่ยไม่รู้นะคะ เอากรรไกรมาเลย คนตัดเหมือนเมาเหล้าอะแบบเนี้ย หน้าอย่างเงี้ย คือแล้วแบบมันน่ากลัวมาก แบบคนตัด ตัด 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 เห็นไหมคะ หน้าม้าแหว่งเลย เออ เบิ่งแน่หนา แต่ว่าอันนี้ก็เป็นลุคใหม่จริงๆ ธรรมดาจะเป็นผมยาวแล้วสวยและดูดีไง แต่ว่าคราวนี้ก็จะเป็นแบบดูแปลกๆไปสักนิดนึงนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆชาวโซเชียลแคมดูเอาไว้นะคะ คือแบบอย่าไปตัดเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะว่ามันแบบ มันเนาะ มีโซ่มาดูสิ เว้ย ทำไมหน้าม้าเฮากะแหว่ง หน้าม้าเฮากะแหว่งอ่ะ เฮาเห็นทั้งที่วะ โอ๊ย ไม่เป็นไรนะคะ แต่สำหรับวันนี้ก็เห็นประมาณในลุคใหม่แล้วนะคะ ก็จริงๆแล้วประมาณไม่ใช่กระเทยขี้วีนนะคะ แต่ว่าเป็นกระเทยสวยเท่านั้นเองนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตาม ขอบคุณที่ดูนะคะ ขอบคุณค่ะ